ผมสวัสดีครับ คลิปนี้ ไม่ได้มาแบ่ง แม่ไก่อะไรนะฮะคลิปนี้พามาชมแม่พันธุ์หลักของผมนะครับที่ผมใช้ผสมอยู่นะครับ ที่ แม่นี้ จะเป็นสายมหานครนะครับ แม่นี้เป็นมหานคร ก็คือพ่อก็เป็นแสนกลนะครับส่วนสายแม่เป็นมหานครนะครับนี่ฮะ ที่ผมใช้อยู่นะครับนี่ฮะเป็นแม่หลักๆเลยนะครับแม่นี้ที่ ลูกออกมาเป็นสีทองทองนะครับ บางชุดก็จะ เป็นแม่นี้แล้วก็จะมีอีกแม่หนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เอามาให้ชมนะครับ แม่นั้นก็เหมือนกันนะครับผมจะเน้นมหานครขึ้นต้นก่อนนะครับสำหรับแม่ไก่นะครับแม่หลักนะครับนี่ฮะ มันก็จะติดแดงหล่อนะครับเป็นเป็นสายของ เป็นชุดที่ผมผสมไว้นะครับ แต่ตัวนี้คือแม่หลักนะครับแม่หลัก ที่ใช้ทำอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถ่ายขนนะครับ ตอนนี้ผมเอาเข้ามาผสมกับเยียซิ่งนะครับนี่ฮะเยียซิ่งเจ้าเยียซิ่งนะครับ เยียซิ่งเรด้านะครับ ลูกออกมาน่าคงจะส่วนพวกนี้ก็แบ่งๆพี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอส่งนะครับ นี่ครับวันนี้พามาชมแม่หลักก่อนนะครับ สีออกส้มๆก็จะมากับแม่พวกนี้นะครับนี่ฮะ แม่หลักๆนะครับตอนนี้ปล่อยปล่อยให้เดินเล่นบ้างนะครับฝนตกนะครับ นะฮะ อันนี้คือแม่หลักๆเลยนะครับเป็น มหานครแดงหล่อนะครับแสนกลมหานครแดงหล่อ นะครับที่ใช้ ใช้อยู่นะครับ นะฮะ อ่าพามาดูเลยครับลักษณะท่าทางนะครับ หน้าตาก็เล็กๆนะครับหน้าเล็กๆนะครับนะฮะ สีสันก็จะออกแดงๆทองๆยังไงไม่รู้ฮะ ก็ นะฮะ หลายๆท่านที่สอบถาม สีของแม่ไก่ผมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีออกเยียๆดำๆก็มีนะครับก็ สีขาวก็มีนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับที่ใช้งานอยู่โอเคครับ ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะได้ขึ้นแท่นเป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้ แข่งมหาโหดเลยครับตัวนี้ นะครับ เป็นสายเลือด มหานครนะครับ นี่ฮะแข่งมหาโหดเลยนะครับ เป็น